สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะ ก็คลิปนี้จะมาพูดเกี่ยวกับดวงคนที่มีลูกตอนแก่นะคะ ซึ่ง เอ๋จะเล่าให้ฟังนะว่าคือช่วงที่เอ๋หัดเรียนดูดวงโหราศาสตร์ใหม่ๆอ่ะ ก็ตอนนั้นอายุประมาณ 20ตอนนั้นอายุ 20 ทีเนี้ยช่วงนั้นเราก็ท่องตำราค่อนข้างเยอะ เป็นการเรียนด้วยตัวเองไม่ได้ไปเรียนที่สมาคม เราก็เลยอาจจะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมาก เพราะว่าเราจะต้อง เรียนเองศึกษาเอง ซึ่งมันก็ทำให้เป็นพื้นฐานความรู้ที่ดี แล้วก็เป็นการฝึกความอดทนด้วย เพราะว่า วิชาโหราศาสตร์ไทยเป็นวิชาที่มีขอบเขตกว้างขวาง และก็มีสถิติจดปลีกย่อยเยอะ มีตำราเยอะ วิชาโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก โหราศาสตร์ยูเรเนียน ก็มีขอบเขตกว้าง เพราะว่ามันเป็นวิชาโบราณ 7,000 ปี อาจารย์คนนี้เขาเจอประสบการณ์แบบนี้ เขาก็บันทึกมาแบบนี้ อาจารย์คนนี้เขาเจอประสบการณ์มาแบบนี้ เขาก็มาบันทึกแบบนี้ ตัวเอเองอ่ะ เอก็เจอประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ ก็ดวงคนที่จะมีลูกยากเนี่ย จะต้องมีดาวเสาร์หรือดาวราหูอยู่ในเรือนปุตตะหรือเรือนบุตรค่ะ นี่นะคะ แต่มันน่าจะกลับหัว มันน่าจะเห็นแบบกลับหัว ก็คือว่าดาวเสาร์หรือดาวราหูเนี่ยจะอยู่ในเรือนบุตร ซึ่งความหมายก็ ต่างกัน จะยกตัวอย่างให้นะ เป็นญาติ ตอน เอ๋จะมีญาติคนหนึ่งนะคะ เอ๋มีญาติคนหนึ่งเป็นญาติที่เชื้อสายเดียวกันเลยนะ ก็เขาจะไม่ขาวแบบเรานะ ผิวเขาคล้ำแล้วก็ผอม แต่ว่าเชื้อสายเขาจะเชื้อสายเดียวกันเลย แล้วก็คือ ญาติเอ๋คนนี้ เขามีดาวราหูอยู่ในเรือนปุตตะ แล้วเขาไม่เคยไปเรียนต่ออเมริกานะ แต่ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างดี ทีเนี้ยเขาก็เลยดิ้นรนไปทำงานเมืองนอก แล้วพอเขาไปดิ้นรนไปทำงานเมืองนอกเนี่ย ก็มีผู้ชายช่วงที่พี่นุชเนี่ยเขาดิ้นรนไปทำงานที่เมืองนอกเนี่ยเขาก็ไปแต่งงาน คือคนนี้เขาเป็นญาติเอ๋เอง แล้วก็เขาก็ได้ไปแต่งงานกับคนไทย เป็นคนไทยที่ เกิดที่อเมริกา ก็แต่งงานกันตอนอายุ25ทีเนี้ยก็แต่งงานอยู่กินกันปกติเป็นผัวเป็นเมีย แล้วทีเนี้ยเขาเล่าให้ฟังอะว่า เขามีลูกไม่ได้ เพราะว่าเขาอะเป็นหมัน เอ๋ก็บอกว่า เอ้ยมันไม่น่าจะจริงนะพี่หนูเคยเอาดวงพี่มาดูอะดวงพี่มันมีลูกตอนแก่นะเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเราเท่าไหร่ แต่ทีเนี้ย ตอนที่พี่คนเนี้ยเขาอายุประมาณ38เขาเลิกกับผัว คือเหมือนเขาอยู่กันมานานแล้วก็เริ่มทะเลาะกันแล้วบังเอิญเขาไปเจอผู้ชายคนใหม่อ่ะที่เขารู้สึกว่า คือ เขาเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับว่าคนเราพอแต่งงานอยู่กินกันไปนานๆเนี่ยบางทีอ่ะถ้ามันเกิดความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนมันเบื่อมันเหมือนมันเซ็งคือมันอยากจะเลิกกับผัวพอช่วงนั้นอ่ะมันจะเริ่มมองหาคนใหม่แล้วทีเนี้ยถ้าไปเจอคนใหม่เนี่ยมันก็ถึงจะตัดสินใจเลิกกับผัวประมาณนั้นอ่ะซึ่งเขาก็อยู่กินกับผัวเขามา15ปีแล้วก็ไม่มีลูกด้วยกันทั้งที่ผู้ชายก็อยากมีลูก แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่า ในเมื่อผู้ชายอ่ะเขาอยากจะมีลูกก็ให้ผู้ชายเขาไปแต่งงานใหม่แล้วกันเพราะว่าเขามีลูกไม่ได้แล้วทีเนี้ยตอนที่เขาหย่ากับผัวเนี่ยเขาก็บินจากอเมริกาเขาก็บินกลับมาไทยแล้วทีเนี้ยเขาก็มาคุยกับเราแล้วก็คือคุยกันแบบปกตินะคือเป็นญาติกันไงทีเนี้ย เขาก็รู้นะว่าเราบ้าดูดวงเขาก็ให้เราดูดวงให้เขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะเขาก็ให้ดูเล่นๆทีเนี้ยเราดูดวงเขาแล้วอ่ะเราพบว่าดวงเขามันเป็นดวงที่ จะต้องไปมีลูกตอนแก่แล้วจากประสบการณ์เราเนี่ยคนที่มีดาวราหูอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยจะเป็นคนมีความสามารถทางด้านภาษาค่อนข้างดี หลายคนเนี่ยสามารถเรียนพูดภาษาจีนได้เองหรือเรียนพูดภาษาอังกฤษได้เองนี่คือสิ่งที่ว่าเรา สะสมมาจากประสบการณ์ทีเนี้ยเขาก็บอกว่าใช่เขาบอกว่าเขาอ่ะ พูดภาษาอังกฤษได้เองตอนที่บินไปอยู่อังกฤษเนี่ย ไม่ใช่พูดผิดค่ะขอโทษตอนที่เขาบินไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็มีคนถามเขาเหมือนกันว่าไปหัดเรียนพูดภาษาอังกฤษมาจากไหนเขาก็บอกว่าไม่ได้หัดมาจากไหนคือเขาชอบวิชาภาษาอังกฤษเขาก็สามารถพูดได้เองนี่คือที่เขาบอกแล้วทีเนี้ย เขามีดาวราหูอยู่ในเรือนปุตตะตามความหมายทางโหราศาสตร์อ่ะข้อหนึ่งจะเป็นคนมีความสามารถทางด้านภาษาข้อสองจะไปมีลูกตอนแก่นี่คือความหมายนะแล้วก็ เขาก็ยังไม่เชื่อเรานะเรื่องเนี้ยเขาบอกว่าเขาอ่ะเคยตอนอายุประมาณ30เนี่ยเขาไปให้หมอที่โรงพยาบาลตรวจหมอบอกว่ามดลูกคว่ำมีลูกยากทีเนี้ยเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็อยู่มาเรื่อยๆพอ38หย่ากับผัวแล้วก็39แต่งงานใหม่ตอนที่เขาแต่งงานใหม่เนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะมีลูกนะหลังจากที่เขาแต่งงานไปได้สัก4-5 เดือนเนี่ยท้องแล้วก็ไปมีลูกคนแรกตอนอายุ40ทีเนี้ยพอมีลูกคนแรกตอนอายุ40เนี่ยเขาก็ไม่กล้าคลอดเพราะว่าอายุเยอะ คือไปมีลูกตอนอายุ40นี่คือมันแบบสุดๆแล้วนะ เพราะว่าอายุเลข4เนี่ยจะกลัวผู้หญิงอายุเลข4จะกลัวการคลอดลูกมาก ทีเนี้ยก็เลยผ่าคลอด แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยพอมีลูกคนนี้เสร็จน่ะก็ผ่านไปประมาณปีหนึ่งทีเนี้ยเขาก็ไปมีลูกแฝดนะ ก็ท้องที่2เนี่ยได้ลูกแฝดชาย ก็พอคลอดคนนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอก็ผ่าแหละพอผ่าลูกแฝดออกเนี่ยก็พอแล้วเพราะว่าลูก3คนเลี้ยงไม่ไหวแล้วลูก3คนนี่ภาระเยอะแล้วเลี้ยงไม่ไหวก็สรุปก็คือว่าตำราค่อนข้างเชื่อถือได้เพราะว่าตำราเชื่อถือได้เพราะว่าเราเห็นมากับตัวเองว่าเนอะที่ว่าเขาไปมีลูกตอนแก่นี่จริงนะทั้งที่แต่งงานตั้งแต่อายุ25แต่ดันไปมีลูกคนแรกตอนอายุ40แล้วก็คนนี้เขามีดาวราหูอยู่ที่เรือนปุตตะแล้วก็เป็นคนที่เก่งภาษาแล้วก็มีลูกค้าเอ๋อีกคนนึงคนนี้น่าสงสารมากเลย ก็ตอนที่เขามาดูดวงกับเอ๋เขาก็ ดู เขาก็ดูอายุเยอะนะพูดถึงแล้วก็ ถามไปถามมาเขาก็อายุ40กว่าแล้วอะอายุ40ประมาณ40กว่าแล้วเขาก็บอกว่า เขาอายุ40กว่าแล้วแล้วเขาบอกว่าเขาแต่งงานเขาเพิ่งจะแต่งงานกันแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่เขามาดูดวงเนี่ยคือเขาอยากรู้ว่าเขาจะมีลูกให้ผัวเขาได้ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาหมดเนื้อหมดตัวแล้วก็ใช้กรรมไปเยอะมากเลยเขาบอกว่าเขาคบกับแฟนคนแรกมา17ปีแล้วไม่ได้แต่งงานกันแล้วผู้ชายหลอกเงินเขาไป500,000ไปแต่งงานกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าแล้วเขามารู้ทีหลังด้วยนะว่าผู้ชายคนนี้คบผู้หญิง3คนพร้อมกันมาผู้ชายเนี่ยหลอกเงินจากเขาไป500,000หลอกเงินจากแฟนคนที่2ไป300,000แล้วก็เอาเงิน500,000กับเงิน300,000นะไปแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนนึงที่ว่าเขาทำท้องแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยสติเสียไปเลยพอเจอปัญหาแบบเนี้ยเขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดแล้วก็ไม่มีสมาธิในการทำงานพอไปที่บริษัทก็ไปนั่งเหม่อลอยร้องไห้แล้วก็ไม่มีสมาธิในการทำงานทางเจ้าของบริษัทเขาก็เลยไล่ออกเพราะว่าคุณไม่มีสติในการทำงานคุณไม่มีสมาธิคุณก็ออกไปทีเนี้ยตอนที่เขาตกงานเนี่ยตอนนั้นเขาบอกว่าเขาอยากฆ่าตัวตายมากเลยเหมือนกับว่าคือหนึ่งอ่ะเขาอ่ะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรคบกันมา17ปีไม่ยอมแต่งงานกับเขาแล้วตัวเขาเองก็ไม่ท้องด้วยแล้วก็ผู้ชายคนนี้ช่วงเวลาที่คบหากันเนี่ย ช่วงเวลาที่คบหากันเนี่ยเขาบอกว่า มันนานมากคือคบกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้วคบกันนานมากแล้วตลอดช่วงเวลาเนี่ยผู้ชายเนี่ยแอบนอกใจเขาหลายครั้งบางทีแอบไปมีคนนั้นแอบไปมีคนนี้จนมาเลิกกันจริงๆก็ตอนที่ว่าผู้ชายอ่ะไปแต่งงานกับคนอื่นเพราะว่าไปทำผู้หญิงคนนั้นท้องแล้วมาหลอกเอาเงินเข้าไป500,000หลอกเอาเงินจากแฟนคนที่สองไป300,000ทีเนี้ยช่วงที่เขาตกต่ำสุดๆในชีวิตเนี่ยเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาแบบรู้สึกเขาเครียดเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ไปทำบุญแล้วก็กรวดน้ำให้ผู้ชายไปแล้วก็ช่วงนั้นเขาก็ไปอธิษฐานจิตนะไปขอพรพระว่าขอให้ถ้าคนคนนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ขอให้ถือว่าอโหสิกรรมไปเขาขอยกอโหสิกรรมให้ทีเนี้ยหลังจากนั้นเขาก็บังเอิญไปเจอเพื่อนเก่าสมัยเรียนมหาลัยซึ่งผู้ชายคนนี้ทำงานเป็นผู้จัดการบริษัทแห่งหนึ่งเป็นผู้จัดการที่หน้าที่การงานมั่นคงดีแล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็บังเอิญเจอเขาที่ร้านหนังสือ C1 เพราะว่าผู้หญิงคนนี้คือเขาต้องการจะหางานทำเขาก็ไปตามร้านหนังสือ C1 เพื่อที่จะซื้อพวกนิตยสารหนังสือพิมพ์ที่ว่ามันจะมีคอลัมน์พวกสมัครงานใช่ไหมล่ะพอเขาเจอกันเนี่ยก็ผู้ชายคนนี้ดีใจมากเลยที่ว่าได้เจอผู้หญิงคนนี้ทั้งที่ผู้หญิงคนนี้เขาก็แก่ลงเยอะแล้วก็ไม่ได้สวยแบบเมื่อก่อนนะแต่ผู้ชายก็ พอรู้ว่าผู้หญิงคนนี้โสดปุ๊บนะเขาก็เข้ามาจีบทันทีก็คบกันได้ปีนึงก็แต่งงานหลังจากแต่งงานกันเนี่ยผู้หญิงเครียดเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยอายุ40กว่าแล้วประมาณ42 43ผู้หญิงเครียดมากเลยเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยอายุเยอะแล้วแล้วทีเนี้ยเขามารู้ทีหลังนะว่าผู้ชายคนนี้รักเขาตั้งแต่เห็นครั้งแรกแล้วแต่ผู้ชายไม่กล้าจีบเพราะว่าผู้หญิงเขามีแฟนอยู่แล้วเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้ชอบผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแต่ไม่กล้ายุ่งเพราะว่าผู้หญิงคนนี้มันคบกับเจ้ากรรมนายเวรเป็นแฟนอยู่ผู้ชายมันก็เลยไม่กล้าจีบทีเนี้ยพอมันรู้ว่าผู้หญิงโสดเนี่ยไม่มีลูกโสดผู้ชายก็จีบแล้วก็แต่งเลยแล้วก็ยังอุตส่าห์ได้เงินค่าสินสอดมาตั้ง200,000นะผู้หญิงก็ได้เงินจากผู้ชายคนนี้มา200,000เป็นค่าสินสอดผู้ชายให้มาเลยไง200,000เป็นค่าสินสอดทั้งที่ผู้หญิงก็อายุเยอะแล้วแล้วก็เคยผ่านการมีผัวมาก่อนแล้วก็คือไม่ใช่ผู้หญิงสาวๆอายุ42 43นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะทีเนี้ยพอเขามาให้เอ๋ดูดวงให้อ่ะเอ๋ก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะเอ๋ก็คิดว่าคือเอ๋คิดว่าเขาน่าจะมีแฟนอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยเราเอาดวงเขามาดูคือจากประสบการณ์เราก็ทายไปตามตำราถ้าลูกค้าคนไหนมาดูครั้งแรกเนี่ยคือเอ๋จะไม่ค่อยมองหน้าเขาเท่าไหร่คือเราจะมองดวงมากกว่าคือเราจะไม่สนว่าเขาสวยหรือไม่สวยไงแต่ถ้าในดวงเขาเป็นแบบนี้มันอย่างบางคนหน้าตาเนี่ยสวยมากเลยแต่ว่าในดวงเขาเป็นแบบนี้แล้วก็ทายไปตามเนื้อดวงว่าดวงคุณนะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะทีเนี้ยเอ๋ก็บอกว่าดวงพี่นี่มันเป็นดวงมีลูกตอนแก่นะเพราะว่าดาวเสาร์อยู่ในเรือนบุตรแล้วตามตำราโหราศาสตร์อินเดียหรือโหราศาสตร์ภารตะเนี่ยเขาบอกว่าคนที่มีดาวเสาร์อยู่ในเรือนบุตรจะได้บุตรที่เป็นพญานาคมาเกิด หรือต้องไปไหว้นาคเทวะชั้นสูงแล้วเด็กที่จะมาเข้าท้องเกิดเนี่ยจะเป็นพญานาคมาเกิดส่วนใหญ่มักจะเป็นลูกชายด้วยก็คือว่าต้องไปไหว้พ่อปู่ศรีสุทโธไปไหว้พญาอนันตนาคราชไปไหว้อะไรบอกเนี้ยแล้วก็บอกเขาไปแบบนี้ทีนี้เขาก็เงียบไปพักนึงอ่ะแล้วเขาก็ร้องไห้เขาบอกว่าเขาอะเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเขาบอกเขาเครียดมากเขาบอกว่าผัวคนนี้ดีทุกอย่างเลยแต่เสียอย่างเดียวอ่ะทำไมต้องมาสมหวังเอาตอนแก่เขาบอกว่าเขาอยู่กับแฟนคนแรกเนี่ยอยู่กินกันแบบผัวเมียนะคืออยู่ผู้ชายก็อยู่เหมือนกับว่าผู้ชายก็มาอยู่บ้านของเขา อยู่กินกันแบบผัวเมียนะอยู่กันมาเนี่ย17 ปีตัวเขาเนี่ยไม่ท้องแล้วผู้ชายมันก็นอกใจเขาแล้วสุดท้ายผู้ชายก็ไปแต่งงานกับคนอื่นแถมหลอกเงินเข้าไปด้วยคือตรงเนี้ยเขาช้ำใจมากว่าหลอกเงินเข้าไปตั้ง300,000หลอกเงินแฟนน้อยไปอีก300,000แล้วก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงที่สาวกว่าสวยกว่าเด็กกว่าไปทำผู้หญิงคนนั้นท้องได้3 เดือนก็มาหลอกเงินเมียตัวเองไปแต่งกับเด็กแล้วเขาเนี่ยเหมือนเขาเจ็บใจมากเหมือนอยู่กินกับผู้ชายคนนี้มาไม่มีลูกแต่ทีเนี้ยพอเขามาฟังเราพูดเนี่ยเขาก็รู้สึกสบายใจขึ้นเพราะว่าเขาคิดว่าเขาอาจจะไม่มีลูกตลอดชีวิตก็ได้เพราะว่าเขาแก่แล้วแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ท้องนะแล้วก็เขาไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแหละแล้วก็ไปขอพรแล้วก็ได้ลูกชายแล้วก็มีลูกตอนอายุเยอะแต่ความที่ว่าเขาอายุเยอะแล้วก็เลยต้องผ่าคลอดเด็กเนี่ยคลอดออกมาแข็งแรงเป็นเด็กแข็งแรงร่างกายแข็งแรงปกติดีไม่ได้เป็นปัญญาอ่อนไม่ได้อะไรเลยสภาพร่างกายเด็กแข็งแรงดีแต่ว่าต้องผ่าคลอดเพราะว่าแม่เด็กเนี่ยเขาอายุเยอะแล้วนี่ก็คือประสบการณ์ที่ว่าคือเราเจอมาแบบนี้นะว่าอ๋อเรา เนอะตำรามันก็เชื่อถือได้อะไรแบบเนี้ยเพราะเราเห็นแบบนี้จริงๆว่าคือมีผัวเร็วก็จริงนะแต่ว่าไปมีลูกตอนแก่มันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เขาถูกกำหนดมาแล้วไงคะ มันก็เหมือนเป็นสิ่งที่เขากำหนดมาแล้วอะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่ออีกคลิปหนึ่ง